บะหมี่ญี่ปุ่น ราเมง ไข่ต้มกับหมูชาชูเป็นเครื่องมาตรฐานที่ร้านราเมงมักจะต้องใส่ พูดว่า อิตาดาคิมัสึคำว่า อิตาดาคิมัสึมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งคือคำขอบคุณสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ผู้ที่ทำอาหารให้ ผู้ที่เสิร์ฟอาหารให้ ผู้ที่ปลูกผัก ผู้ที่จับปลามาให้ การแสดงความขอบคุณสำหรับผู้ที่ส่วนร่วมในอาหารมื้อนั้น ก่อนเริ่มรับประทานอาหารพูดว่า อิตาดาคิมัสึซึ่งมีสองความหมาย ความหมายที่สองคือคำขอบคุณสำหรับส่วนผสมในการทำอาหาร เนื้อและปลาต่างก็มีชีวิต ผักและผลไม้ก็คิดได้เช่นกัน เราต้องขอบคุณที่ให้ชีวิตเพื่อเป็นส่วนผสมสำหรับอาหารให้กับเรา ชีวิตของ 0000 ให้ชีวิตสำหรับฉัน และต้องขอบคุณส่วนผสมมดเอกอังอังและนี่คือความตั้งใจจริง ชิมน้ำซุปด้วยช้อน ซุปเป็นปัจจัยสำคัญที่พูดได้ว่าเป็นเครื่องกำหนดความอร่อยของราเมง รับประทานเส้นบะหมี่ ความเป็นมาของการที่คนญี่ปุ่นสูดเส้นบะหมี่คือ สูดเอาอากาศเข้าไป กลิ่นหอมของเส้จังหวัดนนทบุรีบะหมี่และน้ำซุปจะเด่นชัดขึ้น เอาชนะลิ้นแมวด้วยการสูดอากาศเข้าไป เป็นต้น จากนั้นก็ค่อยๆรับประทานเครื่อง เส้นบะหมี่ น้ำซุป สลับกันไปสลับกันมา สุดท้ายซดน้ำซุปที่เหลือด้วยช้อน เมื่อรับประทานเสร็จแล้วก็พูดว่าโกจิโซซามะเดชิตะคำว่าโกจิโซซามะเป็นการแสดงการขอบคุณผู้ที่เตรียมอาหารให้กับเรา เมื่อรับประทานเสร็จจะกล่าวว่าโกจิโซซามะเดชิตะ จังหวัดจันทบุรีเรื่องวิธีรับประทานราเมงของคนญี่ปุ่น ข้าวราดแกงกะหรี่ของญี่ปุ่น แกงกะหรี่เป็นอาหารที่โปรดปรานมากที่สุดของเด็กญี่ปุ่น ขนาดติดอันดับหนึ่งของทุกปี แกงกะหรี่มาจากประเทศอินเดียเมื่อปีคริสต์ศักราช 1875 ผ่านมาทางประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นที่ประเทศญี่ปุ่นผงกะหรี่ในประเทศได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นแกงกะหรี่ก้อน แกงกะหรี่สำเร็จรูป เป็นต้น เครื่องปรุงมีแกงกะหรี่ก้อน เนื้อ หัวหอมใหญ่ แครอท มัน ฝรั่ง น้ำมันพืช น้ำ นำส่วนผสมใส่หม้อ คลุกให้เข้ากัน ใส่น้ำ จากนั้นใส่แกงกะหรี่ก้อนที่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตลงไป เพียงแค่นี้ก็เสร็จ ปรุงรสตามชอบ เช่น ใส่น้ำผึ้ง เนย ซอส มิ โชยุ แอปเปิล ช็อกโกแลตต่อเต่า กาแฟ ซอสมะเขือเทศ เป็นต้น ก่อนรับประทานพูดว่า อิตาดาคิมัสึคำว่า อิตาดาคิมัสึมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งคือคำขอบคุณสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ผู้ที่ทำอาหารให้ ผู้ที่เสิร์ฟอาหารให้ ผู้ที่ปลูกผัก ผู้ที่จับปลามาให้ การแสดงความขอบคุณสำหรับผู้ที่ส่วนร่วมในอาหารมื้อนั้น ก่อนเริ่มรับประทานอาหารพูดว่า อิตาดาคิมัสึซึ่งมีสองความหมาย ความหมายที่สองคือคำขอบคุณสำหรับส่วนผสมในการทำอาหาร เนื้อและปลาต่างก็มีชีวิต ผักและผลไม้ก็คิดได้เช่นกัน เราต้องขอบคุณที่ให้ชีวิตเพื่อเป็นส่วนผสมสำหรับอาหารให้กับเรา ชีวิตของ000ให้ชีวิตสำหรับฉัน และต้องขอบคุณส่วนผสมมดเอกอังอังและนี่คือความตั้งใจจริง วิธีรับประทาน ตักข้าวหนึ่งคำใส่แกงกะหรี่ลงไป เอาเข้าปาก เมื่อรับประทานเสร็จแล้ว พูดว่าโกจิโซซามะเดชิตะ คำว่าโกจิโซซามะเป็นการแสดงการขอบคุณผู้ที่เตรียมอาหารให้กับเรา เมื่อรับประทานเสร็จจะกล่าวว่าโกจิโซซามะเดชิตะ จังหวัดจันทบุรีเรื่องแกงกะหรี่ของญี่ปุ่น ลองไปทำดูให้ได้นะคะ